แหลงสะคิด สะกิดข่าว
กระทรวงสาธารณสุขแจ้ง งานวิจัยฉีด mRNA หลายหนเพิ่มความเสี่ยงติดโควิดยังขาดความน่าเชื่อถือนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ตอนนี้น้องสาวหน่อยต้องออกมาชี้แจงเลยว่า กรณีมีข่าวนี่นะออกมารายงานว่าข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์ระบุเรื่องการรับวัคซีน mRNA หลายหนเพิ่มความเสี่ยงติดโรคโควิด-19 ซ้ำได้นั้นกระทรวงสาธารณสุขนี่นะเขาออกมาเปิดเผยว่าตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็นข้อมูลงานวิจัยของแผนกโรคติดเชื้อคลีฟแลนด์คลินิกประเทศสหรัฐอเมริกาโดยยังไม่ได้รับการประเมินรับรองจากผู้เชี่ยวชาญก่อนการเผยแผ่ในวารสารวิชาการและก็ยังไม่ได้รับการยอมรับให้เผยแผ่ตามมาตรฐานวิชาการนะจ๊ะที่สำคัญนี่นะข้อมูลงานวิจัยดังกล่าวก็ไม่สามารถนำมาใช้กับประเทศไทยได้เนื่องจากว่ามีความแตกต่างกันในด้านสถานการณ์มาตรการป้องกันควบคุมโรคด้านระบาดวิทยาและก็พฤติกรรมสุขภาพของประชากรแต่ว่าทั้งนี้ในหน้าผลการศึกษาดังกล่าวก็ยังมีประโยชน์ในแง่สนับสนุนให้มีการศึกษาเพิ่มเติมเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็มกระตุ้นอย่างรอบด้านมากขึ้นเพื่อจะเป็นข้อสรุปที่สำคัญในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวนั่นแหละจ้ากระทรวงสาธารณสุขนี่นะเขายังบอกอีกว่าก็ขอเชิญชวนประชาชนให้ฉีดวัคซีนโควิด-19 ทั้งเข็มปกติและก็เข็มกระตุ้นอย่างน้อย4 เข็มหากเข็มสุดท้ายนานเกิน4 เดือนเนี่ยนะก็ต้องฉีดเข็มกระตุ้นตามข้อแนะนำด้านวิชาการในปัจจุบันของไทยด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดวัคซีนครบตามกำหนดแล้วก็อย่าลืมไปกระตุ้นเข็มกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย